ลองวาดแบบนี้ง่ายกว่าวันนี้มาวาดดอกกุหลาบกันค่ะ กุหลาบแบบง่ายๆนะคะ วาดวงรีขึ้นมา 3 วงค่ะซ้อนกันนะขีดเส้นแกนกลางของดอกค่ะ วาดวงรีด้านล่าง 1 วงเป็นวงรีเล็กๆก่อนค่ะ เราจะเห็นว่าดอกจะ slope เข้ามาเป็นตัว V นะคะ วาดวงรีอันใหญ่ไว้ที่ท้ายดอกค่ะ เมื่อเราขีดเส้นเชื่อมจากด้านบนลงมาด้านล่างเขาจะเป็นลักษณะก้นตุมๆนะ ขีดเส้นแนวตั้งที่ปลายวงรีแต่ละวงนะคะ เพื่อให้เห็นเป็นชั้นของกลีบ เพิ่มปลายกลีบขึ้นไปแบบนี้ค่ะ เป็นสามเหลี่ยมนะ วาดสามเหลี่ยมลงไปตรงส่วนที่เราอยากให้กลีบมีความพลิกออกมาด้านนอกค่ะ จากนั้นเราจะเพิ่ม detail ค่ะ เป็นตัว M ที่ปลายกลีบทั้ง 3 ใบเลย มีจะแก้กลีบอันนี้ให้ดูมีความ slope ขึ้นไปด้านบนนิดนึงนะคะ แล้วเราก็เพิ่มตัว M ลงไปแบบนี้ค่ะ เป็นรอยหยักสั้นๆ ขีดเส้นเพื่อจะวาดจมูกและตาค่ะ วาดปากแล้วก็วาดมือปุ๊กปิ๊กน่ารักเหมือนดอกกุหลาบกำลังจับแก้มตัวเองอยู่นะ วิธีวาดใบเหมือนเดิมเลยค่ะ ขีดเส้นแกนกลางไปก่อนแล้ววาดเส้นโค้งอ้อมทับลงไปนะ นี่ตัว M ที่เราเพิ่มไปตะกี้ที่ปลายกลีบเขาจะทำให้ใบดูมีความหยักเล็กน้อยค่ะ ตัวกุหลาบเขาก็จะมีใบหยักๆตรงขอบเล็กน้อยนะ ขีดเส้นเรียบร้อยแล้วก็เคลียร์ดินสอทิ้งเลยค่ะ ลบออกให้หมดแล้วก็ลองระบายสีกันนะ สีแรกที่ระบายเลยคือสี red ค่ะ มีใช้ของ Master Art นะ กล่องที่มีใช้จะเป็นกล่อง 24 สีค่ะ ตะแคงสีไปกับกระดาษเลยนะ แล้วระบายลงไปให้ทั่วก่อนค่ะ ตรงไหนที่เป็นส่วนลึกด้านในจะเป็นสีเข้มนะคะ ด้านบนโดนแสงจะเป็นสีอ่อน ตรงส่วนที่อยู่ด้านในก็จะระบายเข้มๆหน่อย มีใช้สี hot pink ค่ะมาระบายทับลงไปค่ะ ให้มีความแดงอมชมพูนะ จริงๆ อยากได้สีชมพูอ่อนกว่านี้ แต่ว่าตัว Master Art 24 สีมีสีชมพูนี้อันเดียวเอง วิธีเกลี่ยสีให้ดูสว่างมากขึ้นค่ะ ใช้ยางลบนะ ถูลงไปตรงส่วนที่เราอยากให้สว่างที่สุดค่ะ เพื่อให้สีเหลือแค่เป็นสีอ่อนๆ บางๆ นะ ถ้าสีติดยางลบเราก็เอาไปถูที่กระดาษนะคะ สีจะหายไปเองแหละ นี่แล้วก็ใช้สีส้มนะ ระบายเป็นแก้ม เติมมือนิดนึงค่ะ แล้วก็ระบายสีเขียว แล้วก็มาเกลี่ยด้วยยางลบเห็นไหม ตรงไหนอยากให้สว่างใช้ยางลบลบค่ะ เขาก็จะสว่างขึ้นนิดนึง ไม่ค่อยระบายสีเขียวทับค่ะ ใช้สีเดิมนะระบายเข้มขึ้นนิดนึงค่ะ เขาจะไล่ระดับสีแบบนี้เลย เติมหัวใจนิดหน่อย เท่านี้เราก็จะได้ดอกกุหลาบแบบง่ายๆกันแล้วค่ะ ลองไปฝึกวาดกันดูนะ ให้การวาดรูปเป็นเรื่องง่ายเพราะ
มอชานีจะวาดรูปง่ายๆ